สวัสดีทุกคน มาเร็วๆวันนี้เป็นวันที่แม่เหมยฟ้าจะให้โชคให้ลาภกับพวกเราทุกคนเราอยู่ต่อหน้าองค์แม่เหมยฟ้าองค์จริงเลยนะ วันนี้เลยนะอยู่ต่อหน้าแม่เหมยฟ้านะ มา ไหนใครบ้าง นี่นี่วันนี้เป็นวันที่พวกเราจะ ได้เลขประจำตัวกันเพราะอาจารย์จะทอยลูกเต๋าแม่เหมยฟ้าเนี่ย ใครที่อยากได้ไปบูชาเองนะแต่วันนี้อาจารย์จะทอยให้ก่อนใครอยากได้ชุดในมือของอาจารย์ก็บูชาได้เช่นเดียวกันหนึ่งคนเนี่ยพิมพ์ชื่อเล่นแล้วก็พิมพ์คำว่าขอเลขมา อาจารย์จะทอยแล้วจะบอกเลข ทีละคนเลยชื่อเล่นแล้วก็พิมพ์คำว่าขอเลขนะ อ่าพิมพ์ชื่อเล่นพิมพ์ว่าขอเลขส่วนใคร ส่วนใครนะที่อยากจะ ได้ที่เรทที่ดีๆเนี่ยก็ตามไป ใครเตรียมตัวหรือยังว่าเลขที่เราเนี่ยได้ไปแล้วเนี่ย เป็นเลขอะไรอ่ะอันดับแรกก่อน อันดับแรกเลขประจำงวดนี้อาจารย์ให้ไปแล้วในกลุ่มไลน์นะ ให้ไปแล้วในกลุ่มไลน์นะ กลุ่มไลน์ เออเออมีใครยังไม่ได้บ้าง เลขงวดนี้ใครยังไม่ได้บ้างพวกเรา ใครยังไม่ได้ให้เข้าไปในในกลุ่มไลน์ นี่อาจารย์พิมพ์ไว้ให้ละกลุ่มไลน์นะ เออตรงนี้นะเข้าไปเองเดี๋ยวเอางี้ละกันเดี๋ยวจบจากไลฟ์นี้เนี่ย ก่อนเที่ยงเนี่ย อาจารย์จะให้ เลขหลักของงวดนี้อีกทีหนึ่งในกลุ่มไลน์จริงๆให้ไปแล้วในสามวันก่อนหน้านี้ แต่ตอนเนี้ย ใครอ่ะที่อยากได้เลขอ่ะ ประจำตัวเนี่ย อาจารย์จะทอยลูกเต๋าที่สามลูก ลูกเต๋าแม่เหมยฟ้านี่มาบูชาได้นะถ้าใครอยากได้นะส่วนใครที่ อ่าอยากได้เลขหลักเลขหลักก็คือเลขที่เป็นเลขเก่งของงวดนี้อาจารย์ให้ไว้ในกลุ่มไลน์ข้างข้างบนนี้นะ เออข้างบนนี้มีเลขทุกวันเลยแต่ว่างวดหลักๆสิบหกกรกฎาคมนี้อาจารย์ให้ไว้แล้วไม่ได้ให้ตรงนี้นะที่จะให้ตรงนี้คือเลขประจำตัวแต่ละคนเข้าใจไหม เออเลขประจำตัวแต่ละคนอ่ะ ส่วนใครที่อยากจะแทงที่เรทดีๆเนี่ย ก็มาว่ากันพร้อมหรือยังใครแชร์แล้วพิมพ์ชื่อเล่นก็พิมพ์ก็ขอเลขมาเริ่มเลยแล้วกัน เริ่มเลยได้ไหม อ่ะเริ่มจากบุญ บุญ เลขนะ เลขหนึ่งเลขสี่เลขหกบุญนะอ้าวใคร พิมพ์คนละครั้งเดียวพอนะเดี๋ยว Facebook ก็จะวนให้อาจารย์เห็นเองอ้าวบุญนะ อ้าวต่อไปพิมพ์ชื่อเล่นพิมพ์คำว่าขอเลขมาใครที่อยากได้เต๋าแม่เหมยฟ้าซึ่งเต๋าที่ผ่านการอธิษฐานจิตแบบนี้ต่อหน้าแม่เหมยฟ้าแล้วเนี่ยเอาไปบูชาไปทอยเองได้ทุกวันส่วนใครอยากได้เลขทุกวันก็เข้าไปในกลุ่มที่อาจารย์คอมเมนต์เอาไว้ ใครที่อยากแทงเรทดีๆก็เข้าไปดูได้ไปเทียบกับเรทที่เรามีอยู่ว่าเรทที่เรามีอยู่กับเรทที่อาจารย์ให้อันไหนดีกว่ากันอ้าวพิมพ์ชื่อเล่นพิมพ์คำว่าขอเลขมาอาจารย์ยังไม่เห็นนะ อาจารย์เห็นแค่นี้เองอ่ะ อ่ะอ๋อมาอีกแล้วจุกใช่ไหมอ่ะพิมพ์ชื่อเล่นนะพิมพ์คำว่าขอเลขนะพิมพ์แค่ชื่อเล่นกับขอเลขนั่นเองไม่ยากเลยเนาะอ่ะจุกนะ จุกเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเรียงสวยเชียวเอาใครที่อยากเอาไปทอยอย่างนี้ทุกวันก็บูชาไปได้นะไปบูชาได้อ่ะมาวันนี้อาจารย์ทอยให้ก่อนใครยังไม่มีอธิษฐานจิตเลยว่าวันนี้ได้เลขแล้วมีโชคมีลาภแล้วจะบูชาลูกเต๋าไปทอยเองอ่ะ B ธนสรนะ B ธนสรอ่ะเลขของ B นะ B ได้แก่เลขหนึ่งเลขหก โทษที B เอาชัดๆนะเลขสามเลขหกเลขสาม B นะสามหกสาม พิมพ์คำว่าชื่อเล่นแล้วขอเลขคนละครั้งเดียวพอนะเดี๋ยวมันเคลื่อนเดี๋ยวเลขเคลื่อน นี่ขอเลข พิมพ์คนละครั้งเดียวพอเนาะเดี๋ยวเลขเคลื่อนนะนี่เลขหนึ่งเลขสามเลขสามต่อมาอาลูอาลูนะ อาลูได้แก่ เลขสองเลขสามเลขหกต่อมาแมมพิมพ์ชื่อเล่นแล้วพิมพ์คำว่าขอเลขอาจารย์จะได้รู้ว่าเราชื่ออะไรแล้วเราขอเลขโอเคไหมชื่อเล่นแล้วพิมพ์คำว่าขอเลขเนาะ อ่ะแมมนะ เลขสามเลขสามเลขห้าบวยขอเลขใช่ไหมอ่าพิมพ์ครั้งเดียวพอนะอย่าไปพิมพ์หลายครั้งเท่าไหร่ เดี๋ยวเลขเคลื่อนเดี๋ยวเลขเคลื่อน <laughs> เออพิมพ์ชื่อเล่นแล้วพิมพ์คำว่าขอเลขครั้งเดียวเนาะบวย เลขสี่เลขห้าเลขสาม อ่ะใครที่พิมพ์หลายครั้งอาจารย์ทอยให้หลายครั้งแล้วไป <laughs> ไปเพี้ยนเองนะอาจารย์ไม่รู้ด้วยนะเอออาจารย์ให้พิมพ์คนละครั้งเดียวถ้าพิมพ์หลายครั้งอาจารย์ไม่รู้ด้วยนะอ่ะแมม แมมขอเลขเลขหกเลขหกเลขสาม ปลายอ่ะปลาย ปลาย เลขสี่เลขหนึ่งเลขสอง น้อยน้อยสายหมอกนะ น้อย น้อยเลขหนึ่งเลขหกเลขห้า พาพาอยู่เปล่าพา พา เลขหกเลขสี่เลขหก นัด นัดนะ นัดได้แก่เลขห้าเลขห้าเลขหนึ่ง นานา นานา นานาได้แก่เลขหนึ่งเลขสามเลขสาม แคป แคปนะ แคปได้แก่เลขหนึ่ง เลขสี่เลขห้า แมม ใครพิมพ์หลายครั้งอาจารย์ให้หลายครั้งแล้วไปตีเอาเองนะ แมมเลขหนึ่งเลขสองเลขหก นัด นัดนะอันนี้นัดนะ นัดได้แก่เลขสามเลขหนึ่งเลขสองเปิ้ลเปิ้ลอยู่หรือเปล่า เปิ้ล ได้แก่เลขสี่เลขหนึ่งเลขสี่ สมัครพิมพ์ชื่อเล่นแล้วพิมพ์คำว่าขอเลขเนาะไม่ยากนะพวกเราเนาะชื่อเล่นแล้วก็พิมพ์คำว่าขอเลขนี้เนาะไม่ยากเนาะสมัครเนาะ เลขหกเลขหนึ่งเลขห้า แจมอ่าแจม แจมนะเลขห้าเลขสี่เลขสองเจน เจน เลขสามเลขสามเลขสามผมเป็นตองเลยครับแสดงว่าสามเด่นกับเจนมากอ้าม อ้ามจักริน เลขหกเลขสามเลขห้าไพ่ ไพ่ เลขหนึ่งเลขหกเลขหก โอ โอนะ โอ เลขหกเลขห้าเลขสี่ นี่ นี่เลขหนึ่งเลขสองเลขสาม แมม แมมนะ เลขสองเลขสองเลขหนึ่ง เบล เบลได้แก่เลขหกเลขสามเลขสี่ พร ใครพิมพ์หลายครั้งอาจารย์ก็ทอยหลายครั้งนะ ระวังเพี้ยนนะไปดูเองนะเลขสามเลขหกเลขห้า พิมพ์ชื่อเล่นแล้วพิมพ์คำว่าขอเลขเนาะไม่ยากเนาะ อำนาจ เลขหนึ่งเลขสองเลขสาม อ่ะใครอยากได้เลขใครยังไม่ได้เลขพิมพ์ชื่อเล่นแล้วพิมพ์คำว่าขอเลขไม่ยากเนาะอย่างเช่นสมมติอาจารย์ชื่อโอมโอมขอเลขพิมพ์อย่างเงี้ยโอมขอเลขนะไม่ยากเนาะอ่ะใครที่ แชร์ไปเนี่ยขอให้ถูกหวยรวยเบอร์เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะใครที่มาไม่ทันอาจารย์เข้าใจว่าหลายคนมาไม่ทันไลฟ์เนี่ยก็บูชาไปทอยเองนะเต๋าแม่เหมยฟ้าเนี่ยจะบูชาหนึ่งลูกสองลูกสามลูกก็ได้กฎของการถูกหวยคือหนึ่งจะต้องมีดวงในวันที่เสี่ยงโชคสองคือจะต้องมีเลขเลขประจำตัวได้แล้วส่วนเลขประจำหลักเนี่ยส่วนเลขประจำหลักเนี่ยนะอาจารย์มาถึงประจำ งวดนี้อาจารย์ให้ไปในกลุ่มไลน์ข้างล่างนี้แล้วที่เข้าไปในกลุ่มไลน์เองส่วน การสลับสับเปลี่ยนบวกลบคูณหารนะเป็นดวงแต่ละคน อ่ะพร พรนะพร เลขห้าเลขห้าเลขสองวัน วันอุบลวันนะ วัน เลขหกเลขสามเลขหก อ่ะหมดหรือยัง หมดหรือยังเอ่ย หมดแล้วเนาะได้ครบทุกคนแล้วเนาะ ใครยังไม่ได้พิมพ์มาครั้งเดียวพอนะอย่าไปพิมพ์หลายครั้ง อ่าพิมพ์ครั้งเดียวมันจะได้ไม่เพี้ยน อ่ะอาจารย์ให้อีกห้าคนแล้วก็ต้องไปทำภารกิจละ ใครที่มาไม่ทันเนี่ยนะใครที่มาไม่ทันเนี่ยก็บูชาไปทอยเองนะเต๋าแม่เหมยฟ้ามีให้บูชาได้จะบูชากี่ลูกก็ได้ มาใครที่ยังไม่ได้อีกห้าคนสุดท้ายอาจารย์ให้นับถอยหลังห้าคนสุดท้าย อ่าพิมพ์คำว่าอ่าชื่อเล่นแล้วพิมพ์คำว่าขอเลขนะอ่ะใครที่พร้อมแล้วก็พิมพ์ชื่อเล่นแล้วพิมพ์คำว่าขอเลขมาอ่ะใครพร้อมแล้วพิมพ์ชื่อเล่นแล้วพิมพ์คำว่าขอเลขมาในคอมเมนต์เดียวกันอ่ะมาใครพร้อมแล้ว อ่ะ อ้าวพร้อมพิมพ์มาเลยพิมพ์ชื่อเล่นพิมพ์คำว่าขอเลขไม่ต้องพิมพ์อย่างอื่น <laughs> อาจารย์เอาคนที่พิมพ์ชื่อเล่นและพิมพ์คำว่าขอเลขในคอมเมนต์เดียวกันมา อ่ะปุ๋ยขอเลขเออถ้าอย่างเงี้ยได้ถูกกติกา ปุ๋ยขอเลขนะอ่ะปุ๋ยเลขสามเลขหกเลขสี่ มดอ่ะมดขอเลขนะ เลขสองเลขหนึ่งเลขสามอ่ะแมวขอเลขเออถ้าอย่างเงี้ยได้ถ้าถูกกติกาอย่างเงี้ยอาจารย์ทอยให้เลยแมวขอเลขเลขห้าเลขหกเลขหก หมดหรือยัง มาหมดหรือยัง อีกเมื่อกี้เท่าไหร่ละสามคนแล้วอีกสองคนสุดท้ายเนาะใครที่เพิ่งเข้ามาตอนนี้ <laughs> ให้รู้ว่าอาจารย์มีเวลานิดเดียวมาแป๊บเดียวอ่ะ แบงขอเลขนะ อ่ะแบงนะเลขหกเลขสองเลขสามอ่ะคนสุดท้ายคนสุดท้ายใครมาไม่ทันไปบูชาเต๋าแม่เหมยฟ้าไปทอยเองเออ อ่ะหลอดคนสุดท้ายแล้วหลอดนะ หลอด ได้แก่เลขห้าเลขสองเลขสองโอเคนี่คือหมดแล้วสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะนะไปทำภารกิจส่วนใครที่ยังไม่ได้เลขเนี่ยนะไปบูชาเต่าแม่เหมยฟ้านะแล้วก็ไปทอยเองได้ขอให้ทุกคนโชคดีรับทรัพย์รับโชคปลดหนี้ปลดสินเป็นเศรษฐีมาเศรษฐีทุกคนสวัสดี